ความดันกรดไหลย้อน มีกระเพาะด้วยเมนมาไม่ปกติ
อ่ะ
เป็นก้อนที่นมจ้ะโอ้มันแสบมันจุกตรงนี้กินอะไรก็แน่นชอบท้องอืดตั้งแต่กินเบอร์หนึ่งไปหายกรดไหลย้อนก็ไม่ค่อยแสบท้องก็ไม่อืด
ครับ
ทิติมาแม่นคงค่ะ 48 ค่ะ ก็มีความดันกรดไหลย้อน มีกระเพาะด้วยแล้วก็
อ่ะ
เมนมาไม่ปกติ แล้วก็เป็นก้อนที่นมจ้ะ เป็นถุงน้ำหมอบอกว่ามันแตกเป็นเม็ดข้าวสารนะแล้วมันหายไป หมอก็ให้ฟิล์มดูคือ เขา พอเขาไอ้นี่เขาให้ดูเลย ตอนเขาซาวให้ดูที่กล้องเลย ตอนแรกมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วมันก็จะแตกออกเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารเม็ดเล็กๆหมอเขาก็สงสัยว่ามันแตกออกแล้วมันละลายไปเอง
ครับ
ไปก่อนหน้านั้นอะ เป็นเม็ดตลอดเป็นเม็ดข้าวสาร คือมันก็จะแบบพอจับนมมันก็จะเป็นก้อนเม็ดเล็กๆเล็กๆอะจ้ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าหมอเขาบอกว่ามันไม่อันตรายอะไร เพราะว่ามันเป็นแบบแค่ถุงน้ำมันแบบมันเป็นก้อนอะแล้ว
ครับครับ
เวลาถ้าเกิดพอสมมุติเราคัน ทำงานอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะขึ้นเม็ดให้เห็นเลย
อ๋อ
จ้ะแต่ไม่อันตรายอะไร มันไม่เจ็บแต่ว่ามันรำคาญมันคันเวลามันคัน
อ๋อครับ กรดไหลย้อนเป็นยังไงบ้างตอนนั้นรู้สึกเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้มันแสบมันจุกตรงนี้กินอะไรก็ แน่นแล้วจะเป็นคนชอบท้องอืด
แน่น อ๋อ
ท้องอืดตั้งแต่กินเบอร์หนึ่งไปท้องไม่อืดเลย หายถ่ายทุกเช้า
จากเมื่อก่อนไม่ถ่ายแบบ
ไม่ 3 วัน
ถ่ายที
จ้ะ
แล้วตอนนี้ถ่ายทุกวันเลย
ทุกวันเลย
กินไปกี่กล่องเลยครับเนี่ย
4 กล่องแล้วจ้ะ
สี่กล่อง
จ้ะ
แล้วความดันอะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็จะไปหาหมอวันที่6เนี่ยจ้ะแต่ก็ดีขึ้นไม่ค่อยเวียนหัวอะไร
เวียนหัวนี่ไม่มี
ไม่มีดีกว่าเก่า
อ๋อ ครับครับ
กรดไหลย้อนก็ไม่ค่อยแสบท้องก็ไม่อืด
อ๋อ
ดีขึ้น
กรดไหลย้อนดีขึ้น
จ้ะก็เลย
ทาน รักษายังไงตอนนั้นอ่ะกรดไหลย้อน
ก็ กินยาจ้ะ
กินยาโรงพยาบาล
กินยาโรงพยาบาล
อ่าฮะ
แล้วพอ ยาหมดก็เป็นอีก
ครับ
มันก็แบบมันไม่ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
แล้วพอมันไม่ดีขึ้นมันก็จะทำให้ท้องเราอืดอะค่ะ
อืมอืม
อืดแล้วมันทำให้ทรมาน
มองหาสมุนไพรตัวอื่นๆดูก่อนไหมครับก่อนหน้านี้
เคยแต่ไม่กล้ากินไม่มั่นใจ
แล้วทำไมถึงมั่นใจเบอร์หนึ่งอ่ะ
เห็นญาติกันเขากินแล้วเขาหายนี่ก็เลยลองกินมั่ง
ญาติกัน
จ้ะ
เขาเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรนะเป็นไตจ้ะเป็นฟอรัสอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นโรคไต
จ้ะ
วันนี้มาไหม
เนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อลุงนี่เองเออเออครับแล้วเมื่อกี้พูดถึงสามี
จ้ะญาติกัน จ้ะ เขาเป็นความดันเขาเป็นแล้วก็เป็นไขมันแล้วก็เป็นซึมเศร้าเป็นแพนิคด้วย
ครับ อ่า
เขาเป็นหลายโรคแล้วก็มาเป็นก้อนที่ปอดจ้ะแต่ไม่ได้เป็นที่ปอดคือมันอยู่ใกล้ปอด
ครับ
จ้ะ
เหมือนเนื้องอกอะนะ
แล้วเหมือนเนื้องอกแล้วมันก็จะ เบียดที่ปอดอ่ะ
อ่าฮะ
จ้ะแล้วคราวนี้หมอก็นัดเดือนหนึ่งหมอก็นัดส่งกล้อง เอาเนื้อไปตรวจหมอผลออกมาหมอบอกว่า ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
ครับว่าใช่มะเร็งไหม
เขา ใช่แล้วเขาก็เลยเจาะข้างหลัง
อ่า
คือเข้าคอมพิวเตอร์จ้ะ
ครับ
เข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็เจาะแล้วก็ตัดเนื้อไปตรวจอีก
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แต่ว่ามันใหญ่ขึ้น
อืม
ก็เลย
กลัว
กลัวก็เลยตัดสินใจให้ สั่งให้ปนาซื้อให้เราให้เขากินคือมันไม่มีอะไรเสียแล้ว
เพราะว่าพี่อยากกินอยู่แล้ว
จ้ะ
อ่า
ก็เลยให้เขากิน
พอกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือให้เขากินก่อนกินที่หลัง
ครับ อ๋อกินก่อนพี่เหรอ
จ้ะให้เขากินก่อน
เออเออเออแล้วเขาว่ายังไงที่อาการที่เปลี่ยนแปลงอ่ะ
พอไปคราวที่หลังหมอบอกว่า มันคงที่มันยุบ
อ่าฮะ
มันไม่เพิ่มขึ้น
ครับ
จากที่มันเพิ่มขนาดขึ้นมันไม่เพิ่มขึ้น
ครับ
มันอยู่กับที่
อ่า
หมอก็เลยถามว่าเขาไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาเพราะว่าหมอเขาไม่ได้จัดยาให้กิน
เออเออเออ
จ้ะโรคปอดนี่หมอไม่ได้จัดยาให้กิน
อ๋อ ครับครับ
จ้ะ ก็เลยแบบ
แต่ไม่กล้าบอกความจริงว่ากินอะไรกับหมอใช่ไหม
จ้ะไม่กล้าพูดเขาไม่ได้พูด
<laughs> กลัวหมอห้ามเหรอ
จ้ะก็เลยแนะนำให้เขาบอกว่าจริงนะเนี่ยแฟนไปตรวจแล้วจริงๆ
อ่า
เพราะทุกทีไปหมอ ร้องไห้เพราะว่าหมอเขาบอกว่ากลัวมันจะใช่เพราะตรวจแต่ละครั้งมัน
ใครร้องไห้
พี่อ่ะ
พี่ร้องไห้
จ้ะเพราะว่ากลัวแฟนจะเป็นอะไรเพราะว่าที่ไปตรวจ
กลัวว่าจะเป็นมะเร็ง
จ้ะเพราะมันตรวจข้างหลังอะมันอันตรายไงที่เขาเจาะข้างหลังอะจ้ะ
วิธีตรวจเขาอะนะ
จ้ะวิธีตรวจเขาอะมันเสี่ยงเขาบอกว่า
มันเสี่ยง
วิธีรอดอะ
โอกาสรอด
โอกาสรอดมีแค่ 20%
เฮ้ย
คือ
เยอะนะเนี่ย
เยอะเพราะมันอยู่ข้างปอดจ้ะถ้าเกิดว่าพอทิ่มเข้าไปถ้า
ถ้าพลาด
จ้ะถ้ามันพลาดโดนปอด ถ้ามัน
รั่วเลย
จ้ะมันรั่วเลยแล้วถ้ามันรั่วปุ๊บเนี่ยคือ ถ้าคนไข้ไอออกเอาเลือดออกมาไม่ได้อะแล้วเขาดูดเลือดออกมาไม่ทันเงี้ย
เลือดก็คั่งเสียชีวิตได้เลย
จ้ะใช่เสี่ยงมากเลยออกมาร้องไห้กับหัวหน้าบอก พี่จะเซ็นดีไม่ดีถ้าเกิดพี่ไม่เซ็นเขาก็ไม่ทำให้เพราะว่าจดทะเบียนกัน
อืมถ้าปล่อยไว้ก็ลุกลาม
จ้ะ จ้ะลุกลามก็เลย
ก็เสี่ยงรักษาดีกว่า
เสี่ยงรักษาก็เลยไหนๆรักษายังเสี่ยงเลยซื้อเบอร์หนึ่งให้กิน
สรุปรอดเพราะเบอร์หนึ่งเลยเนี่ย อ๋อ
คิดว่าต้องใช่เบอร์หนึ่งแน่เพราะว่าหมอตรวจแบบทุกอย่างอะจ้ะทั้งสองกล้อง
แล้วพอทิ่มไปแล้วแล้วตรวจเนี่ยหมอรักษายังไงต่อหลังจากนั้นนะ
หมอก็นัด
นัดอยู่เรื่อยๆ
อยู่เรื่อยๆนัด3 เดือน3 เดือน
3 เดือนไปตรวจที
จ้ะ3 เดือนเข้าอุโมงค์ที3 เดือนแต่ตอนมาสุดท้ายนะหมอบอกปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่งมาทีหนึ่งเพราะมันดีขึ้น
จ้ะ จ้ะ
และไอ้3 เดือนไปทีเนี่ยหมอให้ยาอะไรมากินไหม
ไม่ให้เลยค่ะไม่ให้ยา
ก็เหมือนหมอไม่รู้จะรักษายังไง
จ้ะเพราะว่าหมอเขาบอกว่ามันกิน เพราะว่าตรวจแล้วมันไม่เจอเชื้อไม่เจออะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าแต่ต้องตรวจเพราะว่ามัน เขาว่า มันเปลี่ยนเป็นมะเร็งได้
อ๋อมีโอกาสที่จะ
จะ
เปลี่ยน
จ้ะถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมันขยายขึ้นอ่ะมันมีสิทธิ์ว่าจะเป็นได้แต่ถ้ามันอยู่กับที่มันก็จะไม่เป็น
อ่า อ๋อ ครับ
ให้เขากินเรื่อยเลยเพราะหมอเขาไม่จัดยาอะไรให้แล้วมันไม่มีวิธีอื่นแล้วพอดีเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาบอกกินเลยกินเลยว่ามันไม่มีอะไรเสียแล้วอะ ลองดีกว่าแต่กินแล้วมันได้ผลโอ้ไม่หยุด
อ๋อต้อง
<laughs> ดีปลื้มมาก
ปลื้มมาก
ก็จะแนะนำพวกเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเนี่ยบอกกินเลยกินเลยดี
อ่าฮะ ครับครับ
เจอมาแล้วว่าดีโอ้อย่าลังเลเลยต้องลองขวดเดียวก็รู้แล้ว <laughs> จ้ะ
ต้องลอง อ่าปลุกแรกนะ
จ้ะปลุกแรกก็รู้แล้ว